นางพริ้มเพราวงศ์สุทธิรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายเดินรถองค์การ 2 องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.เปิดเผยว่าได้เตรียมความพร้อมรองรับโครงการพัฒนารถโดยสารไฟฟ้าจากรถโดยสารประจำทางใช้แล้วของขสมก.โดยจะนำรถไฟฟ้า4คันมาทดลองวิ่งจริงให้บริการฟรี 6 เส้นทางของขสมก.ในเขตการเดินรถที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 รวมทั้งหมด 4 เดือน ซึ่งได้แก่สายที่ 1 นะครับ สาย 543 บางเขนลำลูกกา 2. สาย 543 บางเขนท่าน้ำนนท์ 3. สาย 107 บางเขนท่าเรือคลองเตย 4. สาย 129 บางเขนสำโรง 5. สาย 95 บางเขนแฮปปี้แลนด์ และสายที่ 6 สาย A1 ท่าอากาศยานดอนเมืองถึง BTS จตุจักร เส้นทางละ 6 สัปดาห์ ส่วนจะเริ่มวิ่งเส้นทางไหนก่อนจะกำหนดให้ชัดเจนต่อไป นางพริ้มเพรายังกล่าวต่ออีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมผลงานวิจัยการพัฒนาต้นแบบรถโดยสารไฟฟ้าในโครงการนี้เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2563 ที่ผ่านมาจากการพัฒนาของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรมโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ซึ่งได้ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการวิจัยและการพัฒนาโครงการ มีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทยในการออกแบบและผลิตรถโดยสารไฟฟ้าที่สามารถจดทะเบียนเพื่อใช้งานกับกรมการขนส่งทางบกได้อย่างถูกต้องพร้อมสำหรับการผลิตในระดับอุตสาหกรรมรวมทั้งพัฒนาตู้อัดประจุไฟฟ้า 2 ตู้ติดตั้งที่เขตการเดินรถที่ 1 ของขสมก.นะครับซึ่งเป็นที่มาให้วิ่งใน 6 เส้นทางดังกล่าวเนื่องจากได้ติดตั้งตู้อัดประจุไฟฟ้ารองรับการชาร์จแบตเตอรี่ไว้แล้วรวมทั้งยังเป็นเส้นทางที่มีความหลากหลายทั้งวิ่งทางราบทางด่วนวิ่งเส้นทางในเมืองนอกเมืองและเชื่อมท่าอากาศยานทำให้มีสภาพจราจรและการเดินรถที่แตกต่างกันเพื่อเก็บข้อมูลสมรรถนะในการเดินรถการใช้อัตราเชื้อเพลิง เบื้องต้นกำหนดการเดินรถไม่เกิน 200 กิโลเมตรต่อวันรวมทั้งปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นว่าสามารถใช้งานได้ทั้งช่วงอากาศร้อนและมีฝนตกเผชิญน้ำท่วมได้หรือไม่ สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับ งบประมาณที่จะใช้ดำเนินการอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาทต่อคัน ใกล้เคียงกับราคานำเข้ารถเมล์ไฟฟ้าจากต่างประเทศที่มีราคา 10-12 ล้านบาทต่อคัน ส่วนรถเมล์ใช้เชื้อเพลิงธรรมชาติหรือ NGV และรถที่ใช้น้ำมันดีเซลจะตกอยู่ที่คันละ 3-5 ล้านบาท ซึ่งถ้าหากส่งเสริมให้ผู้ประกอบการผลิตรถเมล์ไฟฟ้าในประเทศจำนวนมาก จะส่งผลให้ต้นทุนถูกลง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ